สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม MyDUMMy นะครับ วันนี้ก็ จะมา ดู เพื่อนๆนะครับที่อยู่ในเกมเล่นกันนะครับ คือคุณฟรีเพย์นะครับกับคุณ Unreal นะครับ คุณฟรีเพย์ได้เป็นเยอรมันนะครับ ส่วนคุณ Unreal นะครับได้เป็นยูรินะครับมาแล้วครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น ไป 3-4 วันนะครับไอ้ที่ลงไปก็ลงคลิปที่เล่นก่อนหน้านี้นะฮะเพราะว่าช่วงเมื่อกี้นะครับเป็นไข้ไม่สบายแล้วครับ แล้วก็เตรียมตัวสอบด้วยนะครับ มาแล้วครับคุณ Unreal นะครับสีฟ้านะครับยูรินะครับ เปิด map ก่อนเลยนะฮะ เอามา ทางด้านคุณ ฟรีเพย์ใช้หมานะครับ ส่วนคุณ Unreal สีฟ้านะครับใช้เป็น คนนะครับ ดักรอตรงกลางนะครับ เดินต่อครับ ถึงไหมว่ายังไงหมาเจอแล้ว เรียบร้อยครับ หมาก็เปิด map ได้หมดแล้วนะฮะทางนี้ มาแล้วครับ Engineer เตรียมยึดแล้วครับ โอ้โหพี่โต The Hulk The Hulk ครับ ด็อกเตอร์เบนเนอร์ ทางด้านสีส้มนะครับ ตอนนี้ก็มาขุดแร่ตรงกลางแล้วนะครับ เราก็ยึดบอ ไม่ใช่ดี พลล่มนะครับยึดพลล่มไปแล้วมาแล้วครับ เปิดก่อนเลยนะฮะ ว่ายังไงครับ เห็นหรือเปล่าเนี่ยไม่เห็นครับแตกครับเสร็จครับ โอ้โหครับบุกไหม ยังไม่บุกนะครับ มายิงต่อนิดหน่อยครับโอ้โหลงรถหยุดลงตรงนี้เลยนะครับ ยึดบอลออกมาแล้วลงรถมาแล้วครับ ยิงหมาครับ ตอนนี้พี่โตวิ่งไปไหนพี่โต วิ่งเปิดแมปอยู่ครับ จะเอาคนมายึดครับโดนสอยครับ คุณฟรีเพย์นี่ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับตอนนี้ฐานไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่รู้สึกเหมือนคุณ Unreal แต่ยังเปิดไม่ได้นะครับ เปิด map ไม่ได้รถถังมาแล้ว3คัน มาวิ่งเปิด map มาด้านหลังครับ โดนยิงล่วงไป เท่าที่ผมดูตอนนี้เนี่ยคนที่ได้เปรียบน่าจะเป็นคุณ Unreal นะครับ มาแล้วครับ ไวรัส ยิงแล้วครับ รู้สึกโอ้เอ้ายอมแพ้แล้วครับโอ้โหเร็วมากเลยครับเกมนี้ รีหรือเปล่า ต้องการรีไหมครับเอาไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นการรีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณ แพลนะครับกับคุณ Unreal นะครับผมเป็นสหรัฐอเมริกากับอิรักนะฮะ คุณ สีส้มนี่เป็นคุณ Unreal นะครับเลือกเป็นอิรักนะครับส่วนคุณ แพลนะครับผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับคุณแพลนะครับ เป็นสีเขียวนะครับผมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม มาดูกันครับเป็นหมานะครับออกไปวิ่งสำรวจก่อนนะครับออกมาแล้วครับ2ตัวครับวิ่งไปเก็บกองได้นะครับ ส่วน คุณ Unreal นะครับเหมือนเดิมครับเป็นเอา engineer นะครับ เพื่อที่จะหาเงินก่อนนะครับผมไปยึดทางด้าน บ่อน้ำมันนะครับแล้วก็หมามาอีก2ตัวครับ วิ่งตามกันไปนะครับหมา2ตัว มาดักตรงกลางครับ มาแล้วครับ engineer มีหมามา 3-4 ตัววิ่งเรียบร้อยไป1ครับผมว่ายังไงตัวนี้ วิ่งหลุดเข้าไปแล้วครับหลุดเข้าไปแล้วหลุดเข้าไปแล้วทะลุถึงด้านในเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง วิ่งถึงหลังฐานแล้วครับตอนนี้ โอ้โหไปเรื่อยครับว่ายังไงวิ่งกัน ตามไหมไม่ตามครับเบื่อครับผมนึกว่าจะวิ่งตามกันเป็นหนังอินเดียเลย นะครับ มาแล้วครับบ่อน้ำมันเรียบร้อยครับของคุณ Unreal นะฮะ Unreal สีส้มนะครับมาแล้วครับ ทางด้านนี้ยึดบ่อน้ำมันไปแล้วครับเหลือแต่ ผลลมนะครับยังไม่ได้ไปยึดเอา แมงมุมขยุ่มหลังคา ว่ายังไง วิ่งมาครับเอาแมงมุมเปิดแมปมาอีกครั้งหนึ่ง แมงมุมครับมาอยู่กับหมาครับ น่าจะดักรถแร่แล้วผมดูละ ทางนี้ก็วิ่งไปเหมือนกันครับ ปืนกลสอยเรียบร้อยครับ แต่รู้สึกเหมือนจะมีหมาตัวหนึ่งนะครับหลุดเข้ามาได้ด้านหลังนะครับของคุณ แพลวนะครับ มาแล้วครับเครื่องบิน บินมาแล้วลงตรงไหน หน้าผมว่าแล้วต้องเอาแมงมุมมาดักรถแร่ครับตัดทางด้านการเงินก่อน ดีครับที่เห็นก่อนนะครับ ก็เลยเอา ไปไหนนั่น โอ้โหบุกเลยครับเอาคน conscript ใส่กับป้อม ปากระป๋องว่ายังไงแตกไม่แตกแตกไม่แตกเรียบร้อยครับ conscript 3คน มาอีกหนึ่ง ไม่รอดครับ มาแล้วครับไลโน่มาแล้วครับ2คัน3คันแล้วครับตอนนี้ไลโน่ มาเรื่อยๆครับเติมมาเรื่อยๆ ทางด้านคุณแพลว มาเหมือนกันครับ รถถัง การเงินตอนนี้ก็ เดินเรื่อยๆครับรถแร่ของคุณแพลวมีตอนนี้2คันนะครับส่วนทางด้านของคุณ Unreal นะครับ4คัน5คันครับ การเงินนี่ก็ไม่มีปัญหาขอนสคริปต์ เดินละ ลาดตระเวนไปเลยครับ มาเรื่อยๆครับ คุณ Unreal เนี่ยแก ดูท่าจะคล่องนะฮะเนี่ยดูแล้วนะครับ ทางนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับตอนนี้ขอไปยึด ขอพลล่มมาเพิ่มแล้วกันนะครับอเมริกา เขาก็จะได้เป็น2ชุดเลยนะครับพลล่ม เติมรถถังมาสู้กันยาวๆครับตอนนี้มาแล้ว คนส่งชาเขียว เอายังไงจังหวะนี้เดินเข้าไปดุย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  ดุยดุยเจอครับ Rocketeer มาแก้ทาง Conscript ชุดนี้ไม่รอดครับ Rocketeer ไล่แล้วครับไล่ Rhino เดือดร้อนแล้วครับตอนนี้ โอ้โหลงรถถังเติมขึ้นมาเรื่อยๆเอาจังหวะนี้เข้าไม่เข้า ปะทะเดือดครับรถถังปะทะกันเดือด ยิงลงรถต้องขายครับ ต้องขายครับ กระชับพื้นที่เข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ กระชับพื้นที่มาเรื่อยๆมาแล้วครับ รถตุกตุก Rocketeer ชุดนี้บินไปแล้วครับไปที่ไหนเอ่ย ไปที่ไหนเข้ามาทางด้านหลังครับ เข้าบ้านใหญ่เลยครับโอ้โห Rocketeer 5ตัวเอาได้ไม่ได้ ยิงอะไรก่อนตัดไฟฟ้าครับ เจอเห็นหรือยังคุณ Unreal เจอยังเห็นแล้วครับ จุดพลุจุดพลุไม่ล่วงครับ Rocketeer ชุดนี้ปั่นป่วนพอสมควรครับ สร้างความปั่นป่วนได้พอสมควร Rhino เติมมาเรื่อยๆครับกระชับพื้นที่ขึ้นมา กระชับพื้นที่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ ว่ายังไง ว่ายังไงปล่อยเขาลงไปอีกเรียบร้อยครับ ชาเขียว Conscript ชุดนี้ลงมาก็โดนครับ Rocketeer จัดไป รอดมา2ก็คงไม่รอดนะฮะ Rhino กับ Flak Tank นะครับ เติมขึ้นมาเพื่อที่จะจัดการ Rocketeer Conscript กับหมาก็วิ่งกันไปเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนด้านหลังจะไปแล้วนะฮะ Rocketeer ครับ ลอยอีกแล้วครับ ลอยไปอีกแล้ว จัดการก่อนแล้วกันที่พลล่ม เอายังไงชุดนี้ แหกไม่แหก เมื่อกี้ได้ยินเสียงคีล็อบ reporting แล้วนะครับ โอ้โห Rocketeer ชุดนี้เปรี้ยวจริง เปรี้ยวจริงอะไรจริง ทางด้านนี้ว่ายังไงผมได้ยิน Rocketeer มาแล้วครับ เฮ้ยคีล็อบนะครับคีล็อบไปแล้วครับ คีล็อบไปแล้ว ล่วงไม่ล่วงล่วงไปหนึ่ง ไปต่อครับต้องขายครับ คีรอฟ ไปแล้วครับถึงไหนเอ่ย ลงคนไปอีกหนึ่ง ลงไฟฟ้าล่วงไม่ล่วง ล่วงไม่ล่วง ล่วงไม่ล่วงโอ้โห เก็บฐานทันครับ โอ้โหมาเลยครับถ้าเก็บปุ๊บมาเลยครับฝูงไรโน่เข้าอีกหนึ่งชุดใหญ่ หนึ่งชุดใหญ่แล้วครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเอายังไง เอายังไงครับจังหวะนี้ อยู่ไม่อยู่ แหกไม่แหก น่าจะอยู่นะครับ น่าจะเอาอยู่ งานเข้าแล้วครับตอนนี้จะสวนไม่เอ่ยสวนไม่สวน มาครับมีสวนครับ ผมคิดถึง Rocketeer ชุดนี้จริงๆเอายังไง Rocketeer นั่นแหละครับไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ Rocketeer ชุดนี้ มาแล้วครับ มีผู้หนึ่งเอายังไงอยู่ไม่อยู่ ไม่เห็นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไม่เห็นนะครับ เรียบร้อยเลยครับจังหวะนี้ พลาดอย่างใหญ่เลยครับ ทางด้านนี้เอาอีกครับ Iron Curtain ไล่เลยครับตะบันรถถังกันใหญ่เลยครับ อย่าลืมนะครับผมเปิด super weapon ไว้นะฮะตอนนี้ เอาตัดงบประมาณทางด้านการเงินครับตอนนี้ เติมรถถังมาอีก โอ้โหมันครับคู่นี้มันครับมันครับ ถือเป็นคู่ที่มันกันเลยทีเดียว เข้ามานี่เสร็จหมดแล้วฮะ บังเกอร์นี่ถ้าเอาเข้าเยอะๆนี่มันเลยฮะนี่คนเดียวนะครับ GI ของทางสหรัฐอเมริกานี่ไม่ธรรมดานะครับผมถ้าตั้งบังเกอร์ขึ้นมาได้นี่โอ้โหปืนกลเลยนะฮะนะ เรียบร้อยหมดแล้วครับรถ นี่ต้องอาศัยชานมเดทไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งครับเข้ามาใกล้นะฮะ เจอนะครับ วิธีการแก้ครับโอ้โหเอา Rocketeer มาครับ เรียบร้อยครับ พี่ชานมเรารถถังมาอีกว่ายังไง สร้างความเดือดร้อนเสียหายได้หรือเปล่า ไม่รอดครับผมควันขึ้นหนึ่งคัน ตึมเข้ามาแล้วครับตึมเข้ามาแล้วครับแห่ครับโอ้โหชุดนี้ทะลุมาถึงหลัง เอายังไงครับ เอายังไง ลงรถไปแล้วครับ สงสัยจะยอมแล้วครับผม ลงแร่ไม่จัดจัดไม่จัด ไปอีก เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ครับแต่จะเข้ายังไง จะเข้ายังไงครับ โอ้โหเอา Iron Curtain เหยียบเลยครับ เหยียบเลยครับ
Player defeated.
เรียบร้อยครับ เสร็จคุณ Unreal ครับ คุณแพ้ก็แพ้ไปโอ้โหสุดยอดมากครับ ต้องการแก้หรือเปล่าครับ No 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 super creative โอเค โอเคครับจัดให้ได้ครับผม เหมือนเดิมครับคุณแพลวกับคุณ Unreal นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับผม มาดูอีกเกมหนึ่งครับของคุณ Unreal นะฮะคุณ Unreal นี่เป็นอิรักเหมือนเดิมนะครับสีส้มนะครับแล้วก็คุณแพลวนะครับเป็นสหรัฐอเมริกานะครับสีชมพูนะครับ มาดูกันครับ ว่าจะแก้มือได้หรือเปล่าครับคุณแพลวเกมเมื่อกี้นี่เสร็จไปนะครับผม แต่ยังดูเดือดครับ มาแล้วครับหมาแล้วก็ GI อีกหนึ่ง สีส้มเราก็หมาวิ่งไปเหมือนกันครับ1ตัว2ตัวนะครับ วิ่งสุดขอบเลยครับมีตรงกลางอีกหนึ่งครับ นี่มันระดับ pro player กันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ รถแร่มาแล้วครับหนึ่งทะลุมาแล้วครับทะลุมาแล้ว เห็นหมดแล้วนะครับตอนนี้ วิ่งดุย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 ในฐานเลยนะครับ โอ้โห มองเห็นหมดแล้วนะครับตอนนี้ มองเห็นกันหมดทั้งหมดแล้วนะฮะ มาครับพร้อมๆกันเลยนะฮะเนี่ย ลงรถขึ้นมาพร้อมๆกันเลยนะครับ แมงมุมมาก่อนเลยครับแมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมครับ น่าจะมาก่อกวนรถแรกก่อนแล้วผมดูแล้วเนี่ย มาแล้วครับ แมงมุมครับ แมงมุมขยุ่มหลังคา มาแล้วครับรถแร่3คันแล้วครับตอนนี้ ของคุณ แพรวนะครับคุณแพรวรถแร่3คันแล้วนะครับ โอ้3คันเช่นกันครับ คุณ Unreal ตรงกลางนี่หมาวิ่งไล่กันเป็นหนังอินเดียแล้วครับตอนนี้ งาบเขาให้โดนรถถังโอ้โห ก็ถือว่าคุ้มครับ แลกหมากันไปคนละตัวการเงินตอนนี้รถ4คันแล้วครับตอนนี้รถถังรถแร่4คัน มาอีกหนึ่ง รถแร่4คันครับ ไลโน่ครับวิ่งไปแล้ว ตรงกลางครับป่วน วิ่งวนไปรอเติมมา2นะครับตอนนี้ ไลโน่มา2ทางนี้รถถังเราก็มาแล้ว3 4เหมือนกัน สำรวจกันไปเรื่อยครับ วิ่งกันไปเรื่อย เกมนี้ผมปิดนะครับปิดนะครับขอมานะครับเห็นว่าขอมานะครับปิดกล่องแล้วก็ขอปิด super weapon ไปผมก็ปิดให้นะฮะตอนนี้ น่าจะเป็นศึกการดวลรถถังกันแล้วฮะ ดูจังหวะนะครับ ระดับ pro player เขาเล่นกันนะครับเนี่ย ถ้าให้ผมไปเล่นด้วยเนี่ยผมคงไปตั้งแต่3 นาทีแรกนะฮะ <laughs> โอ้มาแล้วครับเติมขึ้นมาเรื่อยๆครับคุณ Unreal เอาหมาวิ่ง มาด้วยนะครับผม น่าจะเอาหมาไปแทงกับรถถังแล้วดูแล้วนะฮะอันนี้ก็เช่นกันครับ น่าจะเป็นจอห์นวิกขี่รถถังนะฮะจังหวะนี้ จอห์นวิกขี่รถถังก็บอกเอาว่ายังไงเข้าไม่เข้า ปวนก่อนแล้วครับอาจรถแรกก่อนได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ เย็บเบาๆครับเย็บเบาๆ ชิงไหวชิงพริบกันพอสมควรครับ รถแรกก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ ทางด้านของคุณแพลวคุณ Unreal ว่ายังไง คุณ Unreal เอาหมาเติมเข้ามาอีกหนึ่งนะครับ ไลโน่นี่วิ่งไปเรื่อยๆครับ โยกซ้ายโยกขวา เข้าไม่เข้า จะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า เอาแล้วครับเอาแล้วครับลุยกันแล้วครับบูกันแล้ว หมาแหกหมดครับ โอ้โหเข้าไปแล้วครับ เข้าไปทำอะไรนั่นน่ะเข้าไปทำอะไรเสร็จครับ ยิงหมากันเล่นครับตอนนี้ เติมรถถังกันมาเรื่อยๆครับ Rocketeer มาอีกครับผม แกยังไม่ ทางด้านนี้ไม่มีเลยเนาะการต่อสู้ทางอากาศยานยังไม่มีแล้วครับป้องกันทางอากาศยานยังไม่มี มาแล้วครับฝูง Rocketeer ฝูง Rocketeer ครับ จะอ้อมหลังอีกหรือเปล่า ว่ายังไง เข้าเลยไหม ทางด้านนี้ยังไม่มีนะครับยังไม่มี flak tank นะครับยังไม่ได้เอาออกมาอีก มาแล้วครับหนึ่งคัน แกสถานการณ์ด่วนดันพันจีครับ เอาพลล่มลงมาอีกหนึ่งชุด flak tank flak tank ไล่จุดพลุวิ่งเข้ามาเจอครับ GI เราพลล่มนะครับ สร้างความปั่นป่วนได้พอสมควรนะครับถ้าเป็นพลล่มนี่เพราะว่าได้คนฟรีมานะฮะ เอาคนมาแทงนะครับ GI มาแทงให้ ควันขึ้นกันใหญ่เลยครับ หมา เรียบร้อยครับ คุณแพรวนะครับกองกำลังค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับ ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับมีทั้ง ทางอากาศนะครับภาคพื้นก็มี GI ที่โหดหน่อยนะฮะ รถถังก็เติมมาเรื่อยๆครับ มาดูกันครับว่าทางฝั่งคุณ Unreal นะครับจะจัดการยังไง ตอนนี้รู้สึกเหมือน Flak Tank หนึ่งชุดนะครับวิ่งไปไหนมาด้วยกันเนี่ยนะ เอามาว่ายังไงชุดนี้ว่ายังไง จี้แตกไปหนึ่ง แตกไหมครับ หมานี่ตายนะฮะ ฆ่าพวกเดียวกันก็ได้นะเนี่ยนะฮะ เข้าลึกไปครับเข้าลึกไปอ๋อโยกหลอกครับ ทะลุมาถึงด้านหลัง ทะลุมาถึงด้านหลังครับ เข้ามาแล้วครับเปิดแล้วครับจังหวะนี้ใครเป็นใครไม่รู้ฮะ ใครเป็นใครไม่รู้ ไปจัดการรถแรกก่อนครับแหกไปหนึ่ง โอ้แหกไปอีก โอ้โหเข้ามาชุดนี้ได้พอสมควรครับ Battle Lab นะครับ แล้วก็ลงรถ นี่เจ้าอ้วนมาแล้วครับ Battle Fortress มาแล้วครับ Battle Fortress 1คันครับ มาแล้วครับผม เดินแล้วครับเอาคืนบ้าง ไปแล้วเจ้าอ้วนนี่ มีลาแทงอีก งานเข้าแล้วครับคุณ Unreal คุณ Unreal งานเข้าแล้วครับ ไปแล้วครับจีบุกขึ้นไปทางด้านบน จัดการรถแรกเรียบร้อยไปหนึ่ง จีเข้าฐานใหญ่ ว่ายังไง ว่ายังไงชุดนี้ Battle Fortress หนึ่งบังครับ โอ้โห Flak Tank Flak Tank เรียบร้อยครับ เจ้าอ้วนทำพิษแล้วครับตอนนี้ Rocketeer มาทางนี้อีก โอ้โห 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 ไปอีกครับ โอ้โหแยกโจมตีสองฝั่งเลยครับ นี่มันระดับ pro player ชัดๆ <laughs> แยกโจมตีสองฝั่งนะครับฝั่งนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ส่วนคุณแพรวก็ไม่ธรรมดานะครับ คุณแพรวก็ไม่ธรรมดา ลืม control หรือเปล่าลืม control ลืม control Rocketeer แหกไปหนึ่งครับป้อมน้ำมัน Rocketeer เพิ่งเห็นครับเพิ่งตื่น ควันขึ้นแล้วครับเป็นหม้อหุงข้าวเลยทีเดียวเชียว โอ้โหแยกกันรบครับทางนู้นโยกมาทางนี้ต่อ ทางนู้นโยกทางนี้ต่อครับ ถ้าไม่ถล่มไปแถลบนี่เจ้าอ้วนน่าจะมาอีกคันนะครับ โอ้โหเกมนี้ค่อนข้างที่จะตึงครับ ตึงแน่ๆตึงจัง มาเอายังไง เอายังไง โอ้โหคุณ Unreal นี่ว่าโหดจริงนะครับโยกซ้ายโยกขวามี2เมาส์หรือเปล่าเนี่ย ฝั่งนี้เข้าฝั่งนี้ขึ้น ผมอยากเห็นเวลาเขาเล่นจริงๆเขามีอาการยังไงนะฮะ โยกซ้ายโยกขวาทางนี้ไปทางนู้นเข้ามาอีกครับ ดูฮะ เจอมีลาแทงตัวนี้เอาไม่อยู่ครับ ทางนี้ถอยครับ ดูนะครับทางนี้ถอยทางนี้ก็ขยับเข้าครับ โอ้โห ปวดหัวแทนคุณแพรวครับ โยกทางนู้นทางนี้ก็มาอีก มาครับทางนู้นถอยทางนี้เข้า ควันขึ้นไปอีกหนึ่ง ควันขึ้นไปอีกหนึ่ง ทางนู้นถอยทางนี้เข้าครับ ดูครับจิตใจ จิตใจ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคุณแพรวนี่เก็บตังค์ทำอะไรนะฮะ ประชิดแล้วครับเข้ามาแล้วครับ3คันครับ เข้ามาเสร็จไป1ครับ อ้อมไปด้านหลังทะลุไป2คันครับเอาไว้ป่วนครับ โดนยิงแล้วครับตอนนี้ โดนยิงแล้วครับ ยิงรถแร่ทางนู้นทางนี้ก็โยกเข้ามาอีก เอาแหกไป ไล่จี้หรือเปล่าไล่แล้วครับ ไล่มา ไล่มาครับ ทางนั้นต้องมาช่วยครับผม2คันนี้ยิงรถถัง นาน จะเข้ามายิงลงรถนะครับตอนนี้เฮ้ยไม่ใช่ดิยิงรถแร่ต่อรถถังคันนี้เอารถแร่นะครับ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าเรียบร้อยไปอีกหนึ่ง รถถัง2คันนี้ถือว่าคุ้มเลยฮะ Rocketeer มา ถอยไปครับ ทางด้านนี้ก็เคลื่อนต่อ โอ้โห สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย คุณ Unreal นะฮะถือว่าได้เปรียบ นะครับ คีลอฟมาแล้วครับคีลอฟมาแล้วการเงินมีปัญหา Battle Lab ก็ไม่อยู่ เจ้าอ้วนนะครับมีอยู่1คันนะครับตอนนี้คีลอฟ reporting แล้วนะครับนับ1แล้วนะครับคีลอฟ มาแล้วครับ เอาไงดี Rocketeer ด้านหลังแอบเข้ามาแล้วนะฮะ ทางด้านหลังก็แอบเข้ามาแล้ว นะครับ คุณ Unreal นี่แกมีกี่มือผมไม่แน่ใจยิงฐานใหญ่แล้วนะครับ5คันเรียบร้อยครับ คุณแพรวไม่รู้เห็นหรือเปล่าแหกไปแล้วครับบ้าน แหกไปอีกครับ โอ้โห คุณ Unreal นี่โหดจริง กระทิงดุเลย อ้าวทางนี้ช็อกครับเพราะว่าทางนี้เข้าแล้วครับ ปล่อยทางโน้นให้ Rocketeer สอยไปครับทางนี้เข้ามานะฮะ ดูแกครับ อ้าวตอนนี้รถถังครับฝูงรถถังยับครับคีรอฟจอดนิ่งแล้วครับคีรอฟโอ้โห สุดท้ายก็ตึงไม่อยู่นะครับ คุณแพลวครับต้องยอมแพ้ไปนะครับคุณ Unreal นะครับคะแนน 16,000 ไม่ใช่ดีครับ 160,000นะฮะ 160,000 กับ 52,000นะครับ คุณ Unreal ชนะไปครับผมเกมนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่อง MyDUMMy ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ